Time to party. That's when I start to party.
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนค่ะ กองการอลินเปงค่ะ อายุ 32 สูง 168 หนัก 65 ค่ะ ไม่ถึงกับแรงค่ะ แต่ผอมกว่านี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะติดกับคำว่าอ้วนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบขาดความมั่นใจไป เวลาไปเจอเพื่อน เพื่อนเขาบอกว่าแต่ก่อนหุ่นดีมากเลย อุ๊ยเจ็บอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็จะตลกกบเกลื่อนแบบเอ้ยเนี่ย เป็นได้ขนาดนี้นี่คือต้องลงทุนเป็นแสนเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะออกจากบ้านอะไรเงี้ย ต้องหาเสื้อผ้าเป็นแบบ10-20 ชุดกว่าลองกว่าจะได้ออกจากบ้านอะไรเงี้ยค่ะ เลยกลายเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยไม่ออกดีกว่าอะไรเงี้ย <laughs> มันน้อยๆหน่อยๆเรื่องความรักนะคะ ก็มีแฟนคือแบบว่าเวลาเขาเห็นแบบผู้หญิงหุ่นดีสวยๆอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบมองอะไรเงี้ย เราแบบ แค้นในใจมากแบบว่าฮึดมากแบบว่าสักวันนะฉันจะสวยให้ดูอะไรเงี้ยเธอต้องกลับมามองฉันคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทานยูริเข้าไปอะค่ะ รู้สึกว่ามันจะไปช่วยบล็อกไขมัน ทั้งที่แอนแบบว่าทานปกติ enjoy eating มาก บุฟเฟ่เค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหน้าท้องไม่ได้แบบว่าโยโย่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน้ำหนักคือไม่ได้ลงเยอะเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าวัดสัดส่วนก็คือลดลง พอเจอเพื่อนๆ คือแบบว่าเซอร์ไพรส์ค่ะ เพื่อนบอกว่าไปทำอะไรมาอะไรประมาณนี้เลยอะค่ะ สวยผอม ภูมิใจกับคำว่าผอมค่ะ ไปไหนมาไหนก็รู้สึกว่ามันมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น แฟนชมค่ะ เขาจะห่วงเราเวลาเราไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ แอบดีใจอะค่ะ ที่ เขามองเรา เขาหันมามองเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบว่าเราเป็นคนคุมเกมชีวิตดีมาก <laughs> ชอบชีวิตตอนนี้มากค่ะ